ฝันล่วงหน้า ต่อมาพระหลวงตาได้เมตตาเป็นการส่วนตัวนั่นคือดวงตาของพี่สาวที่มองไม่เห็น พระหลวงตามาเข้าฝันให้มองเห็นชัดเจน เพราะพี่สาวชอบทำบุญ ในฝันนั้นเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาด้วยพร้อมยื่นข้าวและกับข้าวให้ป้าท้วนจานหนึ่ง ส่วนพี่สาวได้เพียงข้าวเปล่า ป้าท้วนเข้าใจความฝันทันทีเมื่อพาพี่สาวไปทำเลเซอร์กลับมาก็เห็นได้ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ถือว่าโชคดีที่สุด เหตุการณ์ต่อมาไปทำเรื่องล่ารายชื่อที่ฝาง ฝันว่าหลวงตาให้หนังสือเล่มใหญ่มาเล่มหนึ่ง บนหนังสือมีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆนอนอยู่ ครู่ต่อมาก็ฉี่ใส่หนังสือ วันรุ่งขึ้นท่านอาจารย์สาธิตสั่งให้ไปที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งซึ่งมีนักเรียนมากมาย ได้มีโอกาสไปอธิบายและล่ารายชื่อผู้คนมาช่วยได้ทั้งหมดโดยใช้เวลาเพียงยี่สิบนาทีเท่านั้น หลังจากนั้นก็ไปช่วยต่อสู้ที่ปปช.ตอนนี้เหนื่อยมากอ่อนเพลียมากรู้สึกจะเป็นลมหลายครั้งต้องใช้พลังงานอย่างมากมายที่จะอธิบายต่อบุคคลและประชาชนว่าเราจำเป็นจะต้องทำเช่นนั้นเพราะอะไร แต่โชคดีที่มีคนเห็นว่าคนแก่อย่างเราทำท่าจะเป็นลมเอาน้ำหวานมาให้กินจึงมีแรงขึ้นมาทำงานอีกครั้ง ผ้าป่าที่วัดถ้ำประทุน ไปทำงานที่วัดถ้ำประทุนไม่มีที่พักเป็นสัดส่วนต้องอาศัยนอนเอาง่ายๆตรงที่ว่างๆในห้องโถง เวลานั้นได้พบกับพระอาจารย์ทองปานซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่งและได้ทำงานกับท่านเป็นทีมใหญ่ที่มีคนมากปัญหาก็มีมากเช่นกัน ท่านทองปานเตือนก่อนออกทำงานว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นต้องอดทนอดกลั้นให้ได้นะ แล้วก็มีเรื่องให้ต้องอดทนจริงๆแต่ในที่สุดความตั้งใจอันดีของทุกคนก็สามารถแก้ปัญหาที่ดาหน้าเข้ามามากมายได้เรียบร้อยลงได้ ในงานนี้แจกต้นไม้มากพอสมควรและข่าวพระหลวงตามาได้ประชาสัมพันธ์ออกไปอย่างกว้างขวางจนในวันงานมีผู้คนพากันมาจนล้นวัด รถติดไปทั่วบริเวณวัดถ้ำประทุน คนส่วนใหญ่ติดอยู่ข้างนอกเข้ามาถวายพระป่าไม่ทัน เพราะผู้คนมากันมากมายจริงๆแต่ในที่สุดงานก็ผ่านไปได้ด้วยดีทุกคนได้เข้าถวายพระป่ากับหลวงตาและได้รับพรกันทั่วหน้า แม้จะต้องเข้าคิวรอนานแค่ไหนก็ไม่มีใครบ่นเบื่อ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสกับบุญที่ตั้งใจมาทำกัน ต่อมาพระอาจารย์ทองปานเตือนอีกว่า วันนี้ทำอะไรอย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆพอตกบ่ายเดินแจกผ้าป่า ข้ามถนนไปมาเกือบถูกรถชน ถ้าใจร้อนรีบข้ามถนนแล้วก็เสร็จแน่นอน แจกที่ศรีสะเกษ ที่วัดของพระอาจารย์ทองปานนั่นเองเป็นวัดเล็กๆป้าท้วนรับอาสาท่านว่าจะแจกผ้าป่าเองและก็ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้ ชาวบ้านช่วยกันรับต้นผ้าป่าอย่างเต็มใจไม่มีใครปฏิเสธเลย โดยเฉพาะบึงบูบ้านหมากยางและหมู่บ้านรอบๆเพียงสามวันแจกได้ถึง เจ็ดถึงแปดร้อย ต้นเรียกว่าแจกได้ทุกบ้าน ความจริงวันงานนั้นกำหนดไว้วันที่ สี่ถึงห้า พฤษภาคม สองห้าสี่ห้า แต่ป้าท้วนก็เดินทางไปแจกต้นตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนซึ่งเป็นช่วงสงกรานต์พอดี คนที่ไปทำงานกรุงเทพต่างกลับมาบ้านเพื่อทำบุญกัน ทุกบ้านจึงมีต้นผ้าป่าของตัวเองที่ติดเงินเต็มต้น ป้าท้วนคิดเช่นนี้จึงแจกต้นในช่วงสงกรานต์ ดูชาวบ้านตื่นเต้นยินดีกันมากที่ได้ทำบุญมหาสงกรานต์กับพระหลวงตาซึ่งเขาได้ยินแต่เพียงชื่อเสียงของท่านมานาน ต่างพากันถามคนไปแจกต้นผ้าป่าว่า ท่านจะมาจริงๆเหรอ ป้าทวนก็ตอบว่าจริงหลวงตาจะมาจริงๆทุกคนจะได้ถวายผ้าป่ากับท่านจริงๆการถวายผ้าป่าในวันนั้นมีนายอำเภอเป็นเจ้าภาพชาวบ้านพากันไปวัดเพื่อฟังเทศน์และถวายผ้าป่ากับพระหลวงตา เมื่อถึงเวลาเทศน์หลวงตาเทศน์ถึงท่านอาจารย์ทองปานด้วยว่าการได้เห็นได้ทำบุญกับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นเป็นบุญยิ่ง งานนี้ได้ทองถึงสองกิโลเศษๆและเงินเกือบห้าแสนบาท ผู้คนศรัทธาพระหลวงตามากพระหลวงตาก็รู้โดยญาณวิถีของท่านจึงเมตตาชาวบ้านเป็นพิเศษและพักค้างคืนที่วัดของหลวงพ่อทองปานหนึ่งคืน ความจริงการทำงานนั้นมีอุปสรรคมากมายแต่ในที่สุดก็ผ่านไปได้ด้วยดีและงานสำเร็จในที่สุด พระป่าที่โขงเจียม ที่โขงเจียมป้าทวนบุกเข้าไปในแหล่งที่ประชาชนยากจนมากแทบจะไม่มีเงินทำบุญ แต่ผู้คนกลับเต็มใจจะรับต้นพระป่ามาก และถามผู้แจกว่า มีเงินเพียงนิดหน่อยจะถวายหลวงตาได้หรือไม่ ผู้แจกก็ยืดอกขึ้นตอบด้วยความมั่นใจว่า มีแค่บาทเดียวพระหลวงตาก็รับ แต่ลักษณะบ้านในบริเวณนั้นแจกต้นผ้าป่าได้ยากนักเพราะค่อนข้างซับซ้อน โชคดีมีเด็กคนหนึ่งมาช่วยแจกผ้าป่าอายุแค่ ห้าถึงหก ขวบแต่รู้จักชาวบ้านและบ้านแถวๆนั้นทั้งหมดร่วมยี่สิบหลัง เด็กวิ่งแจกคนเดียวเดี๋ยวเดียวเรียบร้อยเลย พอถึงวันงานชาวบ้านปิดบ้านแห่กันมาหมด ต่างยกต้นผ้าป่าที่ติดเงินนิดๆหน่อยๆมากันเป็นแถว เห็นแล้วรู้สึกซาบซึ้งกับจิตใจของผู้คนที่ศรัทธาในพุทธศาสนาจนบอกไม่ถูก งานนี้ได้เงินเป็นล้านทองอีกเป็นกิโล ลองคิดดูสิว่า ต้นผ้าป่าที่แต่ละต้นติดเงินนิดหน่อยจำนวนมากเท่าไหร่ จึงจะรวมได้เป็นล้าน ที่โขงเจียมเนี่ยคนแจกผ้าป่าเดินจนลิ้นห้อยแต่พอถึงวันงานมีผู้คนมากันมากมายจนเห็นแล้วได้แต่ปลื้มใจหายเหนื่อยพระหลวงตาก็เทศยกให้เป็นจังหวัดเลยทีเดียวเนื่องจากเป็นงานระดับอำเภอแต่มีคนมาร่วมงานมืดฟ้ามัวดินยิ่งกว่างานระดับจังหวัดบางแห่งเสียอีก จากโขงเจียมป้าทวนก็พูดถึงเหตุการณ์ก่อนสึนามิเกิด วันนั้นหลังจากหายป่วยแล้วก็เดินทางไปบ้านตาดอยากเดินจงกรมแล้วก็ได้เดินตามที่ต้องการ ผลของการเดินจงกรมวันนั้นหลวงตาก็ให้รางวัลด้วยมือของท่านเองเป็นนมเปรี้ยวหนึ่งขวด ต้องทีมนี้เท่านั้น หลังจากโขงเจียมก็ไปแจกต่อที่วัดหลวงปู่หลอดแถวแถวลาดพร้าวนี่เอง ผู้จัดงานนี้ต้องการคนแจกต้นงานที่โขงเจียม เพราะประทับใจที่สามารถแจกต้นได้มากและประชาสัมพันธ์งานได้เก่งจนผู้คนพากันมาทำบุญล้นหลาม จึงติดต่อให้ป้าท้วนมาร่วมแจกต้นที่งานนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าป้าท้วนไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเต็มใจช่วยเต็มที่เลย งานหลวงปู่หลอดคนก็มากันล้นหลามเช่นกันพระหลวงตาท่านเทศตั้งแต่ฝนตกจนฝนหยุด มีอยู่ครั้งหนึ่งป้าท้วนจำไม่ได้ว่าไปแจกผ้าป่าที่ไหนแต่เดินแยกจากคณะเข้าไปในซอยลึกมาก จำได้ว่าตอนเข้าไปเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็น แต่กว่าจะกลับออกมาก็เป็นเวลาร่วมสองทุ่ม ตอนขากลับออกมานั้นรู้สึกเหนื่อยมากเท้าพองหมดเพราะต้องเดินนับสิบกิโล บางครั้งบางคราวถูกไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเลยทีเดียว ขณะที่เดินไปบ่นไปกับตัวเองด้วยความเหนื่อยล้าและท้อถอย ก็ได้ยินเสียงในจิตบอกออกมาว่า ภิกขาจารก็นึกสงสัยว่าภิกขาจารแปลว่าอะไร จิตก็ตอบออกมาว่า หมายถึงผู้ขอไงล่ะ พอได้ยินคำตอบดังนั้น ป้าท้วนก็ถึงบางอ้อและความรู้สึกต่อมาก็คือตัวเบาจิตเบา เดินออกมาจนถึงปากซอยได้อย่างไรไม่รู้ตัวแล้วก็เดินหารถผ้าป่าจนเจอทำงานต่อจนลุล่วงไปได้ด้วยดี